โอ้ย กินอันนี้อีกแล้ว 3-4 มื้อติดต่อกันแล้ว คือสิบ่เบื่อเนาะ อุ้ย
เอ้า
บ่อยากได้แม่ย่าแบบนี้แล้ว กินแต่อาหารแบบนี้ ซีฟอกซีฟู้ด เบื่อแล้ว อยากกินหมูกระทะ
โอ้ย อีกระจอก อีบ้านนอก อีวาสนาปากบ่มี อีห่ากินตับกินปอด มึงยังตุ้มใส่ มึงคือแหนมตุ้มนี่ กูเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้
อยากได้แม่ย่าใหม่ว่ะ ที่มีร้านหมูกระทะ ที่เป็นเจ้าของหมูกระทะ สิได้กินแต่หมูกระทะทุกมื้อทุกวัน
มึงเอาสมองมึงส่วนไหนคิดอีปอด ตั้งแต่จะไม่ได้กินนะนี่ มึงเป็นบ้าเบ้าข้างนอก
ก็ข่อยเบื่อแล้วเนาะ กินดูเนาะ
เอา หมูกระทะน่ะ มื้อซ้อนบ่เบีย กูใกล้สิไขมันอุดตันกูซักบึบบึบบึบแล้ว
เอาละ ข่อยมัก
เอา ก็ไปกิน มันต้องกิน แล้วเอามือซาวนะ อย่าซาวนะ อย่าซาวนะ
จะใช้ช้อนอยู่วันนี้น่ะ
เอาเคลียร์แล้วค่ะ เริ่มเคลียร์แล้ว
เอาไม่ ก็จะเอาให้มันหมักน้ำปลาไม่ใช่หรอนี่ โอ้ย มีแต่ว่าแต่ว่า
ขึ้น ถ้าได้กินดีมันก็ยาก
ขึ้นไล่ให้แล้วก็เป็นจังซี่ล่ะ
นี่ผัดผักบุ้งนี่กินกับเบียร์
บ่มักผัก
นั่น หมูกระทะนี่ 10 มื้อซ้อนก็ได้เด้อยายเฒ่าอีป่อน่ะ มันบ่ได้โตนเฮาจักเม็ด
กินก็กินโพดเหลือเด้อหมูกระทะ
โอ้ย กินซุมื้อซุมื้อ
ซั่นพวกเจ้าก็ไปเอาลูกไผ่ใหม่มาโลดซั่นน่ะ เขาสิได้กินตะไคร้ตะปาตะหอย
เอาเขาก็ดีใจเสร็จแล้วเขาอยากได้ลูกสะใภ้แม่ก็ปล่อยเขาสมัครลืมๆอยู่
จะถามสามีสุดที่รักเขาดูว่ามัน
สามมึงหาสิแตกกับหมูกระทะกับตำบักหุ่งอยู่หั่น
ให้ไปว่าอ้วน
ไป
นั่นใจกูว่าบาดนี่เป็นได้กูมีผู้เข้าข้าง บัดที่เจ้าของกินหมูกระทะยาบ่บากปากเลย เฮาบ่รู้ เฮาบ่อยากปานใด เฮาก็ว่ากินบ่แม่กิน บัดที่แม่กินซ้ำนี่ว่าเบื่อว่าเปิดผู้ใดซี่มือใส่เขาแกแดแกแด เอ้ย บ่มีผู้เข้าข้าง
มื้อแลงนอนนอกห้องไปเลยเด้อ
มีแต่มึงแหละสิได้นอนนอกห้องน่ะ
ดี
ขี้คร้านไง กินก็มาดูมากินก็ออกไป ไปทำงาน
กินแล้วก็สิไปพุ้นแล้ว ไปบุญบั้งไฟบ้านพุ้นแล้ว
บ้านไหนอีก
บ่บอกแล้ว ย่านไปนำเนาะ
โดยทางงานของแย่งคุณกูรู้โพด
ฟ้าวกินดีกว่าจะได้ไปเซิ้งยาวหน้าฮ้าน
หายวกใส่มึงเอ้ย หากินตับกินไตใส่ อีปอบเป็นหยังยามก่อนกินข้าวแม่มันเป็น มันไม่ค่อยได้กินแบบมีความสุขแบบอหย่างเลย คันเฮาเอิ้นมาปั๊บตีปั๊บตีปั๊บตีปั๊บ แล้วมันสิแตกหลายกว่าเฮาเด้อ สิบอกให้มึงมันกินมาเนี่ย ตาน่ะสวดออกคำทั่วกำปั้น พวน กุ้งคำละโตพุ้นนะ สิบอกให้ ย่ากินเครื่องหนึ่งมันใส่โตหนึ่งเลย พวน เอาเฮ็ดโลด เอาเข้าไป เอากิน
วันนี้ไม่เถียงหรอก มีความสุข เพราะว่าจะได้ไปเต้นหน้าฮ้าน เซิ้งหมอลำบุญบ้านเฮา ยาวยาวย
มึงบอกแล้วว่ามึงสิใส่สุดนี่ไป
บุญบั้งไฟเดือนหก
เขาสิดึงมึงลงข้างทางแล้ว
เขาจะดึงค่อยไปทำอะไรแม่ค่อยไม่ได้ชอบแบบนั้นนะจ๊ะ
โอ้ สุดมึงเนี่ย
ค่อยก็จะไปเปลี่ยนอยู่ล่ะ
ป๊า ดอีห่ายวกใส่มึงเอ้ยแม่พาขึ้นมาพี่ โซ่หอดนมหอดหยังไปที่ใส่บอกใส่บือไปอีปอมึงก็มึงเฒ่ากับหนังหยาบหนังงานแล้วเด้อมึง32 ปีแล้วมึงก็เป็นเด็กน้อย17 18 ปี
แม่น